โอเวอร์แอค ไหนวะ อ๋อพี่ครับ พี่ครับ นี่ใช่เหรียญของเจ้าหรือไม่
เออ ไม่ใช่ครับ
นี่ใช่เหรียญของเจ้าหรือไม่
อันนี้ก็ไม่ใช่ครับ
แล้วนี่ล่ะ
ไม่ใช่ครับ
นี่ล่ะ
ไม่ใช่ครับ
แล้วนี่ล่ะ
ไม่ใช่ครับ
หรือว่าอันนี้
ใช่ครับอันนี้เหรียญของผมครับ
เจ้านี่เป็นคนที่ซื่อสัตย์จริงๆเลย เอารับไป
แบกคนเดียวไม่ไหวฉันมันกำลังจะตายแบกคนเดียวไม่ไหวฉันควรจะทำยังไง แบกคนเดียวไม่ไหวรักที่มันพังสลายต้องทนให้ไหวไม่ให้เธอไปแค่ฉันยังอยากให้เธออยู่